สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงของ ชาวลัคนาราศีมังกรเดือนเมษายนครึ่งเดือนหลัง EP ที่ 2 นะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณมังกรค่ะ ตัวคุณเองนั้นได้หนึ่งถ้วยหมายถึงอดีตคุณได้เริ่มต้นใหม่ คุณมีความสุขในความรัก คุณมีมิตรภาพที่ดีงาม รวมถึงคุณได้ลาภได้เงินได้อะไรบางอย่างจากคนรักของคุณนะคะ มีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายค่ะ แล้วคุณก็เป็นราชาดาบด้วยนะคะ ราชาดาบของคุณนี้ก็คือตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ มี ประสบการณ์ มีเหตุผล แล้วก็เป็นผู้ มีอำนาจ ยึดมั่นในศักดิ์ศรี เป็นนักปกครอง มีจิตใจที่เข้มแข็ง ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ คุณมีความยุติธรรมให้กับตัวเอง ใครก็ตามที่อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองนั้นมีตัวเลือกเข้ามา แล้วก็คุณเป็นตัวเลือกของใคร หรือว่าใครเป็นตัวเลือกของคุณนะคะ คุณได้ Justice ค่ะ เทพีแห่งความยุติธรรม เป็น เขาเรียกว่าได้ความเสมอภาค ก็หมายถึงว่าคุณจะใช้เหตุผลใช้สติปัญญา ใช้ สิ่งเหล่านี้ในการตัดสินใจแก้ปัญหา แล้วก็การตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจ บางทีคุณอาจจะ เป็นมือที่3ของใคร หรือใครก็ตาม เป็นมือที่3ของคุณ นั่นแหละค่ะ คุณได้มีโอกาสเลือกแล้วนะคะ มันจะมีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้าย คุณเลือกคนนี้ คุณก็อาจจะผิดหวังกับคนนี้นะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วคือคุณต้องใช้ เขาเรียกว่าคุณน่ะมีความยุติธรรมค่ะ ถ้าคุณได้เลือกใครแล้ว คุณจะใช้สติปัญญาในการเลือก สิ่งใดๆก็ตามที่คุณเคยได้ทำไปแล้ว มันจะส่งผลให้กับคุณ คุณทำดี คนคนนั้นเขาเห็นคุณค่าของคุณ คุณทำไม่ดี คนคนนั้นเขาก็เห็นค่ะ ทุกๆคนเห็นหลายๆคนใครๆเขาก็เห็นนะคะ แล้วถ้าหากว่าคุณได้ตัดสินใจเลือกอะไรไปแล้ว มันจะส่งผลให้คุณ เขาเรียกว่าเขาจะส่งผลให้คุณ ถ้าคุณเลือกดีมันก็ดีค่ะ ถ้าคุณเลือกผิดพลาดสิ่งนั้นมันก็จะตอบแทนมาให้คุณนะคะ คุณเป็นคนที่ เหมือนกับสร้างพื้นฐานอะไรบางอย่าง มีใครเข้ามา คุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้รับความก้าวหน้านะคะ ปัจจุบันนี้คุณเป็น The Magician ก็คือ เขาเรียกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จทุกอย่างค่ะ เป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เก่งทุกเรื่อง คุณเป็น ธาตุน้ำ ดาวพุธ เทพแห่งการเจรจา คุณพูดอะไรแล้ว มันเขาเรียกใช้สติปัญญาในการพูดมากเลยค่ะ คุณมีการติดต่อสื่อสารอะไรกับใครบางคนอยู่ มีความเชี่ยวชาญชำนาญเห็นไหมคะ คนคนนี้เขาเล่นมายากลอยู่ คุณได้เจอ คุณได้ทำอะไรก็ตามที่เป็น เขาเรียกว่าทำนอกกรอบอะค่ะ คุณเห็น ชายหญิงสองคนที่จูบกันนี่ไหมคะ เขาออกมาจากกรอบ เขาออกมาจากบ้าน เขาออกมาจากรั้วบ้าน ความรักของคุณก็เหมือนกันค่ะ คุณได้ออกมาตรงนั้น คุณได้ทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยทำ ใครก็ตามที่เคยมีครอบครัวอยู่แล้ว ตัวคุณเองอาจจะ ตัดสินใจ เรียกว่าออกมาจากครอบครัวตรงนั้นนะคะ มันทำให้คุณน่ะ รู้สึกว่า ไม่เคยทำ ก็จะทำก่อน ลองทำดูค่ะ คุณมีความเข้มแข็งค่ะ มันบ่งบอกถึงศักดิ์ศรีอำนาจแล้วก็วาสนา ความสำเร็จความเข้มแข็ง คือคุณได้ทำมันไปหมดแล้ว แต่มันมีเขาเรียกว่า มันมีความพลิกผันอะไรบางอย่างอะค่ะ ก็คือ เป็นคนที่มีอารมณ์บุคลิก ก้าวไปสู่ความสำเร็จ คุณได้ออกจากตรงนั้นมาแล้วมันทำให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆ ได้เจอ สิ่งที่ไม่คุ้นหูคุ้นตา คุณ มันเป็นความรักกับใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ความรักกับใครสักคนอาจจะเป็นความรักแบบเพื่อนน่ะ คุณไปงานเลี้ยงคุณได้ไปเจอใครสักคน แต่ความรักที่คุณมีให้เขา มันเหมือนความรัก ที่เพื่อนให้แก่กันนะคะ มันไม่ได้เป็นความรัก มันเป็นความรักความปรารถนาดี ของคุณที่ให้กับเขาอะค่ะ มีเขาเรียกว่ามีผลตอบแทน มีความรักนั้น คนรักในอดีตของคุณที่ผ่านมา หรือว่าคนปัจจุบันก็ตามนะคะ มันจะเข้ามาในช่วงเวลานี้ แล้วมันทำให้คุณน่ะ เหมือนกับว่าไม่ได้ โฟกัสไปกับ เรื่องนั้นมากมาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง สุขหรือว่าสมหวังอะไรก็ตาม มันผ่านมาหมดแล้ว มันทำให้คุณรู้ เขาเรียกว่ารู้ใจของคุณมากขึ้นนะคะ ความรักที่เข้ามามันก็เลย แบบว่านิ่งๆเงียบๆไม่หวือหวา คุณเคยเป็นมือที่สามของใครก็ตาม ใครก็ตามที่เป็นมือที่สามของคุณ หรือคุณเทใครก็ตาม หรือใครก็ตามที่เทคุณนะคะ ณ ปัจจุบันนี้มันเหมือนกับว่าคุณ รู้หมดแล้วค่ะว่าความรักของคุณเป็นเช่นไรชะตากรรมของคุณที่ผ่านมาเป็นเช่นไรและปัจจุบันคุณอยู่เช่นไร คนที่ยังโสดอยู่นะคะ คุณจะ มี ความรัก ให้กับตัวเองความรักให้กับเพื่อนๆมันยังไม่มีความรักของคนหนุ่มสาวหรือชายกับหญิงเข้ามาเพราะว่าคุณแบบว่าคุณเพียบพร้อมอะค่ะคุณดูแลตัวเองได้คุณเก่งค่ะ เรามาดูอนาคตของคุณกันอนาคตของคุณ คุณเหมือนกับเจอแสงสว่างอะไร บางอย่างเจอใครสักคนเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นความรักที่เริ่มต้นใหม่ความรักแบบเด็กๆเป็นครอบครัวแบบเด็กๆเรื่องวุ่นวายมันก็ ที่เคยเข้ามามันก็จะ เขาเรียกว่ามันก็จะ ผ่านไปได้อะค่ะมีการพัฒนาการก้าวไปสู่ความสำเร็จคุณคบกับใครอยู่ความรักนั้นมันจะดีขึ้นมันมีการหวงแหนสิ่งที่เคยทุกข์ทรมานมันก็ผ่านไปสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจเศร้าใจมันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนแปลงไปพัฒนาไปทำให้อนาคตของคุณดีขึ้น ก้าวไปสู่ความสำเร็จค่ะมันมี The Star ก็คือ ความหวังความสำเร็จอยู่ตรงนั้นมันเป็นการเริ่มต้นใหม่มันเป็นสิ่งแบบว่า คุณได้เริ่มต้นใหม่อะไรกับใครสักคนหนึ่งนะคะมันทำให้คุณรู้สึกดีค่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ ทุกอย่างดีอะค่ะดีกว่าเดิม ใครที่เคยโดนเทมา มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ คุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะใช้ชีวิตแบบ เหมือนเริ่มต้นใหม่อะนับ0นับ1นับ2นับ3ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของชาว มังกรกันนะคะว่าจะเป็นยังไง2ใบเลยค่ะ เห็นไหมคะ อัศวินถือเหรียญแล้วก็5ดาบ มันเขาเรียกว่ามันยังไม่มั่นคงนะคะณวันนี้มันยังไม่มั่นคงเพราะมันยังมี ความผิดหวังความสูญเสีย การทะเลาะเบาะแว้ง กับ คนที่มีอำนาจหรือคนที่ควบคุมคุณก็คือ คุณอาจจะคบกับคนคนนี้แล้วเหมือนกับเขากำลังควบคุมตัวคุณอยู่อะค่ะ แต่คุณก็ไม่สนใจนะคะ คุณก็ ผ่านฝ่าฟันเรื่องของคุณไปเรื่อยๆมันเขาเรียกว่าคุณถึงแม้ว่า คุณจะคบกับใครนะตอนนี้มันเป็นเรื่องที่ ไม่มั่นคง คุณต้องรอคอยอะไรบางอย่างมันมีความรักมีมิตรภาพมีการยอมรับคุณต้องการการยอมรับจากคนคนอื่นหรือมาดูไพ่ของเขากันค่ะว่า จะเป็นยังไง ไพ่ของเขา ไพ่ของเขานะคะคือเขาอะตัวเขาอะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ มันเป็น ความรัก ตัวเขาอะ ต้องการความรักความซื่อสัตย์ จากคุณนะคะ ตัวเขาอะคนที่เข้ามาเขาก็จะทำทุกอย่างอยากจะพิสูจน์อะไรให้คุณบางอย่างหรือตัวเขาเองอาจจะมีความลับอะไรบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ตรงนั้นค่ะ คุณอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะว่ามันเป็น ความเขาเรียกว่า มันทำให้เขาอะ อยากจะพิสูจน์ อะไรบางอย่าง จากตัวคุณเขาอยากจะให้คุณน่ะ เปิดเผย หรือว่า เป็นคนที่ มี ความลับ หรือความคลุมเครืออยู่อะค่ะ นะเท่าที่ดูตัวเขาอะ ยังอยากจะได้ความรักจากคุณ The Moon มันตัวเขาก็เป็นแสงสว่างเขาเห็นคุณเป็นแสงสว่างหรือตัวคุณเองก็เห็นเขาเป็นแสงสว่างแต่ตัวเขาอะค่ะเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวคุณนะคะเห็นไหมคะผู้ชายนี้ถือตะเกียงแล้วก็ในลิ้นชัก เขาเปิดดูในลิ้นชักว่าในลิ้นชักมีอะไรเขาอยากจะเข้าไปค้นหา อะไรบางอย่างในตัวคุณนะคะคุณมังกร เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันค่ะ ไพ่สรุปคืออัศวินถือดาบแล้วก็การเป็นครอบครัว เห็นไหม คุณยังต้องฝ่าฟันอะไรไปอีกเยอะค่ะมันมีความเป็นผู้นำมันมีการเป็นครอบครัวการอยากจะ ก้าวไปกับ เขาเรียกว่าอยากจะก้าวไปกับความสำเร็จการมีครอบครัวอยู่ตรงนั้นตัวคุณเองนะมีครอบครัวดีอยู่แล้วบางที มันก็จะเริ่มต้นด้วยดีเอาละค่ะชาวมังกรคะไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเป็นคนแบบไหนคุณเคยเจอคนแบบไหนมาณปัจจุบันนี้การเรียนรู้กัน มันก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ในเมื่อการเรียนรู้กันบางครั้งอาจจะทำให้เรา ไม่สบายใจ อาจจะดูคลุมเครือให้ปล่อยวางไปก่อน ระยะเวลาการเวลาเท่านั้นค่ะที่ เขาเรียกว่าการเวลา จะพิสูจน์คนค่ะ ตัวคุณเองอาจจะ คลุมเครือหรือตัวเขาเองอาจจะคลุมเครือสักวันหนึ่งความคลุมเครือตรงนั้นนะคะ มันก็จะเปิดเผยขึ้นมาคุณมีความรักอยู่ตรงนั้นแต่ตัวคุณเองอะค่ะต้องรู้จักรักตัวเองก่อนนะคะถ้าคุณรู้จักรักตัวเอง คุณจะมีพลังแห่งความรักอยู่ตรงนั้น คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณ ในเมื่อเขาเห็นความรัก ที่คุณ มี ในการรักตัวเอง คนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ เขาก็จะเห็นแล้วเขาก็จะเข้ามา เองตามธรรมชาติ อะไรก็ตามที่เป็นของเราแล้ว มันก็ย่อมเป็นของเรา ต่อให้หนีไปไกลแค่ไหน มันก็ยังเป็นของเราอยู่ดี แต่อะไรแล้วที่ไม่ใช่ของเรา ไขว่คว้าไปวิ่งตามไป ยังไงมันก็หนีก็หลุดมือไปอยู่ ไม่ว่าใครจะเจอความรักแบบไหนมานะคะ ก็ขอให้มีความสุข กับชีวิตประจำวันค่ะ การมีความสุขกับชีวิตประจำวัน จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ อดีตมันผ่านไปแล้ว มันแก้ไขไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง อย่าไปวิตกกังวลค่ะ ให้คุณอยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่คุณมีอยู่ในมือนะ ปัจจุบันอาจจะไม่ใช่ความรัก อาจจะไม่ใช่คนรัก แต่อาจจะเป็นรักจากกัลยาณมิตรที่ดี อาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกหลานนะคะ เพื่อนฝูง ตรงนี้แหละค่ะ เป็นรักที่บริสุทธิ์ แต่ใครก็ตามที่มีความรักเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ อันนั้นก็ถือว่าแย่แล้วนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ขอให้คุณมีพลังบวกนะคะ รู้จักรักตัวเองแล้ว ความรักของคุณที่รักตัวเอง มันจะส่งแสงออกไปให้คนรอบข้างได้เห็นว่าคุณเหมาะสมกับรักของใครมากแค่ไหนนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ มีความสุขกับตัวเองทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ